เหมาะสำหรับคนที่คือทำไปแล้วแบบติดปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากจะมาฟังเพราะบางทีเราทำไปโดยที่มันไม่รู้จริง
ค่ะ ค่ะ
แต่อันเนี้ยคือมันเป็นของจริงที่เราจับต้องได้
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อพี่จ๋าค่ะ
พี่จ๋ามาจากจังหวัด
จังหวัดจริงๆอยู่กรุงเทพแต่ว่าทำธุรกิจอสังหาอยู่ที่จังหวัดเลย
อ๋อ
ค่ะ
พี่จ๋าทำอะไรมาก่อนคะ
เดิมทำร้านอาหาร
อือหือ
แล้วก็พอดีมันมีอุบัติเหตุนิดหน่อยก็เลยแบบผันตัวเองมาทำอสังหา
ค่ะ ค่ะตอนวันเนี้ยพี่จ๋ามาเรียนเนี่ย จากเรียนไปวันหนึ่งนะคะ ตอบโจทย์ไหมคะ
โอ้ดีมาก
สิ่งที่ตามหาค้นหา
<laughs> ใช่ใช่ใช่เลยค่ะเหมาะสำหรับคนที่คือทำไปแล้วแบบติดปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากจะมาฟังเพราะบางทีเราทำไปโดยที่มันไม่รู้จริง
เนี้ย ค่ะ ค่ะ
แต่อันเนี้ยคือมันเป็นของจริงที่เราจับต้องได้
ค่ะ
มันน่าสนใจดีมากค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่จ๋ามากนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ